Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus Toyota Corolla Cross กาแฟอาราบัส เอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ Lazada
คุณผู้ชมครับยังอยู่กับปั้นหอยในรายการ Hollywood Game Night Thailand
เอาละครับที่พวกคุณมาแบบนี้เราก็มีอะไรจะมอบให้เราอยากเติมความสดชื่นกันสักนิดหนึ่งเพราะเกมนี้นะฮะสนับสนุนโดยอาราบัสกาแฟเอสเพรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ในเกมใบ้คนละคำฮะ เพราะฉะนั้นฮะทีมงานครับเอากาแฟมาเสิร์ฟให้หน่อยนี่ อะไรจ้าผมขอสอดสแก้เอ้ยผมจับนี่แล้วกันนะครับ นี่คืออาราบัสนะฮะกาแฟเอสเพรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้นะครับเป็นรสชาติใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความเข้มของเอสเพรสโซ่นะครับและความสดชื่นของน้ำมะพร้าวแท้ได้ความหอมเข้มสดชื่นอร่อยลงตัวแตกต่างแบบไม่เหมือนใครเลยนะครับสั่งได้นะครับ2ช่องทางตามนี้เลย นะฮะส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำครับเอาละครับสดชื่นกันได้เลยฮะเป็น fresh กันเลย
ถ้าคุณเหนื่อยคุณล้าคุณง่วงจากการทำงานคุณดื่มเข้าไปคุณจะกระปรี้กระเปร่าสดชื่น fresh fresh มาปั้นแพทอาราบัส
ดนตรีมา
ไป ไปไปไป อ้าวไม่สู้เขาเหรอ
ไม่อยากเล่นด้วยไม่อยากเล่นด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ได้ไหมความใฝ่ฝันพี่เลยนะพี่ไม่ได้เจอเขานานแล้วอะ
อะไรอะ
ไอ้ ขอสักหนึ่งกันไปดนตรีมา เฮ้ เฮ้ เออ เดี๋ยว เหมือนป๋ามาเที่ยวอ่ะเหมือนป๋ามาเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวนะแล้วป๋าไม่ว่าด้วยนะเพลงต้องเล่นยาวกว่าปกติเพราะกว่าแกจะเดินถึงเด็ก
อ่ะเกมนี้เราจะเริ่มเล่นจากที่ทีมที่คะแนนมากกว่าดีไหม
มีเวลาแค่90วินาทีคนละ2คะแนนนะครับ เอาละครับทีมที่คะแนนมากกว่าเริ่มก่อนได้ทีมคุณกุ้งกิ้ง ประจำที่เริ่มเลยครับ
เฉียบขาด
นะฮะไม่ถูกคนละคำเท่านั้นนะครับเคยเล่นกันมาหมดแล้วอย่าทำให้เสียชื่อนะฮะพร้อมแล้ว เริ่มครับ
พ่อ แดง
ผี
แม่นาค กะ โดด
เป๋า
จิงโจ้
ถูกครับ
ดาบ
ดี
ยุ่น
ให้
ซามูไร
ถูกโอเก่งมาก
ขึ้น ปิด
กด
ลิฟต์
ถูกฮะโอเก่งมาก
เขียว
เนื้อ
หวาน
หมากฝรั่ง
ถูกฮะ
ลอย
ตายทีมตายเลย
ต่อให้โรคโลก
รอยโลก
บวม
รอยโลกบวม
บัว
ผ่านได้ครับ
ผ่าน
ยากอ่ะยากอ่ะ
สา ห้อย
ขลัง
พี่พระ
โอ้ย
เดียวเฮ้ยยังไม่
ต่อไป
ยิง
ใครช่วยมือ
เป้า
ธนู
ถูกฮะ
แปะ สัก
ขลัง
ยัน
ถูกฮะ นึกดีๆ
เส้น
โอ้
หวาน
สี
สายไหม
ถูกเฮ้ย
นอน ตาย
สวด
นอน เผา กล่องลงศพ
ถูกฮะ
ไพ่
เชิญนะเชิญนะ
โอ้ my god
เสียเซลตั้งแต่
ไม่น่านาน
ไม่
สา
กูในใจพี่เลย
ขอโทษนะฮะ
ทุสาธุปุ๊บรู้เลยพระอะไรสักอย่าง
ห้อย
ห้อย
ถ้าสาธุ ก็ตอบว่าพระแล้วมันเป็นพระเครื่องอ่ะทำไง
ก็ให้คนนั้นเขารับผิดชอบไป
ก็ง่ายๆสาธุไม่ใช่สาธุบรื่นบรื่น สาธุบื้น
เฮ้ยโอเคเลย
เฮ้ยสาธุบื้นนี่มาเลยนะ
แต่สุดท้ายครับผม
เดี๋ยวพี่หอยเมื่อสักครู่ให้เป็นหน้าที่ปั้นคนเดียวได้ไหม
แต่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้น
นี่เนี่ยเป็นยังไง
ชอบตรงทั้งนี้ทั้งนั้น
ทีมนี้นั้น
ทีมนี้นั้น
ก็ทำคะแนนไปได้ไม่น้อยเลยเชียว
โอ้ชอบตรงที่หางเสียงน้อย
เมื่อกี้เต็มเท่าไหร่มีกี่ข้อเมื่อกี้
ทำไปทั้งหมด 9 ข้อคูณ 2 เป็น 18 บวกกับ 15 เป็น 33 คะแนน ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว
ไม่ใช่หรอกฮะที่เขาพูดเยอะๆเขากำลังเรียนความคิด
อย่าทำเป็นรู้
เป็นรู้อ่ะมาทีมนี้บ้างครับใหม่ครับเชิญนะ
ไปด้วยกันนะ อย่าไปด้วยกันนะ
สาห้อย
อย่าเป็นสาห้อย
อ่ะทีมนั้นถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ชา
โอ้โห
ข้ามได้นะครับ
ดิน
เขียว
นอน
อะไรนะฮะ นอนถูกครับ
ฮา โต
ลิ
บ้าอย่าบอกสิอะไรนะ
โตฮากะโต
ลิ ฮาโตลิ
พัดลมพัดลม
พัดลม
เดี๋ยวท่านผู้ชม ฮาโตลิ ฮาโตลิพัดลม ไม่เป็นไร ต่อนะต่อนะเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันไม่ผิดไม่ผิด
หยุด
ไม่ผิดต่อเลย
หยุดเวลาอยู่ไหม
ต่อเลยต่อเลย
ขอเดี๋ยว ขอโหเดี๋ยวใจเย็น
ไม่ต้องเล่นแล้ว
อันเนี้ย
อันนี้ดี
พวกเราอะไปด้วยกันแต่เขาไม่ไปกับเราแต่เขาไม่ไปกับเรา
เอาโอเคนะเราจะเริ่มเวลาใหม่เริ่มต่อครับ
ขึ้น
เลือดโอ๊ยตายแล้ว
ไม่พลาดฮะผ่าน
คา
ชง อะไรวะ
ถูกแล้วถูกแล้วต่อ
ต่อ
อะไรนะ
คา
คาชง
เอาเร็วพี่เป๋า
ดื่มดื่มร้อน
กาแฟ
ดื่ม
เท
อันนี้ลง
ชาชัก ชาชักถูกต้องฮะ
ผูก
เส้นสายสิญ
เส้น
ไม่ถึงไม่ถึงต่อต่อ
กัด
ผี
กัด
กัดกัด
กัดผีเขี้ยว
ฟันกุล่า
เฮ้ยได้ได้ได้ต่อต่อเร็วเร็วเร็ว
ไถไถ ไถไถ
สเก็ตบอร์ด ไปยืนได้หมดเลย
โอ้
โอ้ดีเนาะเหมือนเป็นตัวนำโชค
ผม
ทำไมไม่มาตั้งแต่แรก
ผมต้องบอกเลยนะฮะ ผมเข้าใจสาห้อยแล้วฮะ
แต่ไฟอะไรคาอะไรคาเฟอี
คาเฟอีนจบเลย
ไอ้นั่นคาแล้วอะไร
ชง
ชงคาแล้วชงไอ้ตัวที่ชง
คืออย่างนี้นะ คือผมต้องขอโทษรายการเลยว่าตอนแรกเนี่ยนั่งอยู่3เกมจะคิดว่าเทปนี้ไม่สนุก ไอ้สนุกมากไอ้สนุกมาก ฮาโตริพัดลมสุดยอด คือนี่คือทองคำของคอนเทนต์
อ่ะเรามาสรุปคะแนนของทีมคุณใหม่นะครับทำไปได้6ข้อนะครับคูณ2นะครับได้12คะแนนของเก่าได้อีก12คะแนนรวมเป็น24คะแนนครับ
แต่เรามีรางวัลให้กับผู้ชนะในเกมนี้ครับพี่หอย
ทีมคุณกุ้งกิ้งเชิญทางด้านนี้เลยครับเอาละครับเรามีของที่จะมอบให้เลยนะครับอ่ะออกมาเลย นี่ครับอาราบัสกาแฟเอสเพรสโซ่นะครับผสมน้ำมะพร้าวแท้ขอมอบให้กับคุณกุ้งกิ้งฮะ
และแน่นอนนะฮะสำหรับผู้แพ้เราก็มีให้เหมือนกันนะฮะเชิญครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปบินก็ดื่มกาแฟไปพลางๆก่อนนะฮะ ผมมี gift set นะครับอาราบัสกาแฟเอสเพรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้นะครับมามอบให้เหมือนกันนะครับ เอาละครับทีมไหนคะแนนตามอยู่อย่าเพิ่งถอดใจนะจ๊ะ
ครับผมครับผม
เข้าใจนะ
สู้อยู่แล้ว
คาชงเลยครับสบาย
เพราะว่าเกมหน้าเนี่ยนะครับเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะฮะมีคะแนนถึงข้อละ5คะแนน
ว้าว
ตามทันแน่นอนมันอาจจะพลิกผันได้ใครจะไปรู้สักครู่เดียว
เกมนี้พูดได้เลยว่าแบบเอาฮามากคือเคยดูคือแบบเฮ้ยมันไม่น่าจะยากแต่พอมาเล่นเองคือแบบโหต้องคำต่อๆกันแล้วด้วยการใส่แมสอะค่ะแล้วมันฟังแบบค่อนข้างยากใหม่ได้ยินว่าฮาตาลิก็คิดว่าเป็นพัดลมก็เลยตอบพัดลมสรุปฮากันทั้งกองเลยค่ะก็ไม่เป็นไรแก้มือกันเกมหน้าแล้วกันค่ะ